สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับ วันนี้มาดูวิธีการแก้ไขปัญหา ตัวเครื่องซักผ้านะครับ โดยเฉพาะรุ่น แอล จี รุ่นใหม่นะครับ Smart Inverter ตัวนี้ถ้ามันรวนแล้วเราจะแก้อย่างไร เครื่องซักผ้าของ แอล จี นะครับ มีปัญหาบ่อย มากๆนะครับ รวนเกี่ยวกับระบบ นะครับ โดยเฉพาะ นะครับรุ่น Smart Inverter Motor นี่นะครับ สาเหตุมาดูกันครับ มันเกิดจากอะไรแล้วก็มาดูการแก้ไขปัญหานะครับ นะครับ เรามาดูอาการของเครื่องที่มันรวนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ กล่องพร้อมที่จะรับเครื่องหยอดการหยอดเหรียญนะครับ ผมใส่เหรียญหนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อ่า ฟังเสียงนะครับ power มาครับ เสียงสั่งงานแต๊ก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 จากรีเลย์นะครับ ว่า ให้ไป step ถัดๆไปเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นไง เครื่องนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมสตาร์ท อาการอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นอาการรวนชนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่า เป็นเพราะอะไรแก้ไขยังไงนะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่มีปัญหามากที่สุดสำหรับ แอล จี Smart Inverter นะครับ ระบบของการต่อสายพ่วงเพื่อเข้ากับ ตัว กล่องรับเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือสายไฟนะครับ เราจะถูกต่อเข้าไปที่ ตัว ชุดกล่องรับเหรียญนะครับ นะครับ คู่นี้จะถูกต่อ ไปที่กล่องรับเหรียญ ซึ่งสายไฟคู่นี้จริงๆแล้วมาจาก สายไฟที่มาจากปลั๊กตัวนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราต่อไปลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ ไฟเข้าตลอดนะครับ นี่ นี่นะครับ ไฟตัวนี้จะเข้าตลอดนะครับ ส่งผลให้ตัวระบบของ Smart Inverter เนี่ยทำงานตลอดแล้วเครื่องร้อนนะครับ พอเครื่องมันร้อนมันจะรวน เราทำยังไงให้ต่อไปนี้รับเหรียญนะครับ เมื่อรับเหรียญจากตัวกล่องรับเหรียญแล้วนะครับ ไฟค่อยจ่ายเข้ามา จะทำให้ตัวของ อวงจรโปรแกรมซักผ้านี่ ทำงานเฉพาะเมื่อถูกเสียบปลั๊กสั่งงานเท่านั้นนะครับ ไปดูกันนะครับว่าต้องทำยังไง อ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนการแก้ไข ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราต่อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ไฟ ที่เราจะเอาไปเลี้ยงตัวบอร์ดของตัวสั่งงาน การหยอดเหรียญนะครับ อุปกรณ์หยอดเหรียญเรามักจะ มองหาสายไฟที่จะส่งให้ในบอร์ดของเครื่องซักผ้า คู่ไหนเป็นไฟที่มาจาก ไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับ ก็พบว่ามันจะเป็นคู่นี้แหละ เข้ากับตัวสี นะครับ ชมพูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็น คู่สีขาวกับสีดำคู่นี้ นะครับ เราก็จะเอาสีขาวกับสีดำคู่นี้นะครับ ไปต่อ กับชุด สั่งการหยอดเหรียญนะครับไปต่อกับชุดสั่งการหยอดเหรียญซึ่งคู่นี้เป็นสีอะไรเนี่ย น้ำตาลกับฟ้านะครับน้ำตาลกับฟ้านะครับ ไอ้น้ำตาลกับฟ้าก็จะมาต่อกับตรงนี้เป็น น้ำตาล น้ำตาลฟ้านะครับน้ำตาลฟ้าขาวดำ มันก็จะส่งผลให้เมื่อปลั๊กถูกเสียบไว้ นะครับปลั๊กถูกเสียบไว้บอร์ดเครื่องซักผ้าจะทำงานตลอดเวลา นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะตัดสีดำนะครับสีดำคู่นี้นะครับที่ส่งไฟให้กับบอร์ดเครื่องซักผ้าเนี่ย ตัดให้มันขาดจากกันเลยครับ เอาปิ้งนะครับตัดเรียบร้อยขาดออกจากกันแล้วอย่างนี้นะครับตอนนี้เวลาไฟมาจากปลั๊กเสียบนะครับจะวิ่งเข้าไปที่นู่นนะครับสีน้ำตาลวิ่งปื๊ดกลับเข้าไป ปึ้งไปโผล่ที่นะครับ ตัวโปรแกรมรับเหรียญนะครับไปส่งที่โปรแกรมรับเหรียญแต่เสร็จแล้วเมื่อรับเหรียญแล้วเราจะต้องให้ไฟนะครับออกจาก บอร์ดหยอดเหรียญเนี่ยนะครับกลับมานะครับ กลับมาหาตรงนี้อีกทีนะครับเพื่อจะไม่ให้มีไฟ standby กับบอร์ดเครื่องซักผ้าอ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ช้าๆนะครับ หลักใจความสำคัญก็คือ เมื่อข้างบนเราตัดที่ ครับตัดที่สาย สีดำ ตัดที่สายสีดำนะ ตัดที่สายสีดำแล้วอันที่ วิ่งไปหาตัวของ การควบคุมตัวกล่องหยอดเหรียญนั้นก็คือ นะครับฟ้ากับน้ำตาล ซึ่งสีดำนั้นเป็นเส้นของไฟนะครับเส้นของ L นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้สีดำเราต่อกับอะไรต่อกับสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมาเป็นข้างล่างอย่างนี้นะครับ น้ำตาลต่อเข้ากับ L ฟ้าต่อเข้ากับ N น้ำตาลต่อเข้ากับ L ฟ้าต่อเข้ากับ N แล้วไฟก็จะออกเราใช้เส้นสีเทานี้นะครับ ในสล็อตช่องที่ ถ้านับจากสีน้ำตาลก่อนก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะสล็อตช่องที่สี่เนี่ย นะครับต่อออกไปเพื่อจะไปเข้า นะครับไปเข้าที่ นี่นะครับ สีน้ำสีสีเทานะครับไปต่อกับสีดำ เพื่อจะไปสั่งงานของบอร์ดเครื่องซักผ้า อ่ะเรามาต่อเรียบร้อยแล้วเรามาตรวจสอบกันนะครับ การตรวจสอบเบื้องต้น ก็คือเมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บ นะครับ บอร์ดตัวนี้ บอร์ดเครื่องซักผ้าไฟต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าไฟขึ้นก็มันก็ standby เหมือนเดิม ตัวระบบ ไอ ซี ก็จะร้อนแล้วก็ทำให้รวนเหมือนเดิม นะครับเสียบปลั๊กเฉยๆไฟต้องไม่ขึ้นตามหลักการแล้วมันก็ต้องไม่ขึ้นนะครับเพราะเรา ตัดตัว ตัดตัวสีดำเนี้ยมันออกแล้วนะครับ สีดำคู่นี้ตัดมันออกแล้ว ไม่ให้ไฟส่งเข้าที่สีชมพูนี้เข้าบอร์ด อ่า เรามาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ ปึ๊บ นะ ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ยังไงครับ ไฟขึ้นไหม ไฟตรงนี้ขึ้นไหม ไม่ขึ้น ถ้าหยอดเหรียญแล้วไฟต้องขึ้น อ่า มาหยอดเหรียญกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ไฟ standby ของเครื่องกล่องรับเหรียญมาแล้วนะครับ หมุนติ้วๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ รับเหรียญ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามาดูนะครับ มันจะสั่งการ นี่นะครับ ไฟมาเลยนะครับ อ่า ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานนะครับ ไฟ standby มาอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าจะถูกสั่งงานโดยกล่องหยอดเหรียญถึงจะจ่ายไฟเข้า เข้าบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ก็ส่งผลให้เครื่องจะไม่ร้อนนะครับ เครื่องจะไม่ร้อน หมายถึงบอร์ดจะไม่ร้อนก็จะทำงานได้นะครับ อันนี้คือหลักการแก้ไขนะครับ กับบอร์ดของ เค เอส พี นะ โอเคนะครับ หลังจากที่ดูวิธีการแก้ปัญหาจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ